หลายคนบอกเอ้ยครูไม่มีคนติดตามเลยคำถามเราย้อนกลับมาดูตัวเราว่าเราเนี่ยนะครับมีอะไรใหม่ๆเนี่ยให้กับคนเนี่ยในช่องเราเนี่ยอย่างสม่ำเสมอไหมนะครับนะเราศึกษาหาความรู้เราเชี่ยวชาญเรา expert ใช่ไหมครับสองเราก็เป็นนะฮะหาความรู้ใหม่ๆนะครับหรือว่าหาไอเดียใหม่ๆส่วนที่สามนะครับนะก็คือในเรื่องของการที่เราเนี่ยนะครับนะไปบอกคนอื่นบ้างนั่นคือไปโปรโมตตามที่ต่างๆด้วยนะเพิ่มผู้ติดตามจากศูนย์นะครับนะจนถึง พัน เนี่ยใน เก้า วันเนี่ยนะครับนะเรามีเทคนิคอะไรเนี่ยที่จะมาแบ่งปันเพื่อนๆในวันนี้นะครับนะผมครูยูดูแล YouTube นะครับมาพบกับเพื่อนๆเช่นเคยนะเดี๋ยววันนี้นะเราจะไปดูว่าคลิปเนี่ยนะครับนะที่เป็นตัวอย่างนะครับที่ผมเนี่ยนะฮะทำลงไปแล้วก็มีผู้ติดตามเนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นเนี่ยภายใน เก้า วันเนี่ยนะครับนะมีคนติดตามเนี่ย หนึ่งพัน คนใครจะลองเอาเป็นไอเดียเนี่ยก็ได้นะครับนะก่อนที่จะไปฟังเคล็ดลับดีๆนะครับนะผมมีเรื่องหนึ่งนะครับที่จะบอกข่าวทุกคนก็คือว่าผมเนี่ยนะฮะก็จะลงข้อมูลต่างๆเนี่ยในส่วนของที่เป็นเพจ Facebook นะครับชื่อว่าครูยูดูแล YouTube นะครับฝาก เอฟ ซี ทุกท่านเนี่ยนะครับนะไปติดตามเพื่อเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับนะที่จะเพิ่มการเข้าถึงให้กับทุกคนได้เลยนะครับเนี่ยเพจนี้นะครับทุกคนนะครูยูดูแล YouTube นะครับถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไปติดตามแล้วนะครับนะก็มาเล่าสู่กันฟังได้นะครับอ่ะโอเคนะฮะเดี๋ยวเราไปดูว่าเคล็ดลับเนี่ยนะครับผมมีอะไรบ้างที่จะมาฝากทุกคนนะอันนี้นะครับนะเป็นคลิปนะครับที่ผมลงไปเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันยี่สิบสาม นะครับผมจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังว่าถ้าเกิดว่านะครับนะผมลองนับดูนะตั้งแต่วันที่ สิบแปด ใช่ไหมครับอ่าสิบแปด นะจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับอ่าสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นะครับ ยี่สิบเจ็ด นะก็ประมาณ เก้า วันนะครับนะซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับนะผมเนี่ยนะครับได้ลงไปเห็นไหมฮะช่วงวันที่ สิบแปด ใช่ไหมครับโดยประมาณก็คือประมาณ เก้า วันนะเห็นไหมครับว่าช่วงแรกๆเนี่ยนะครับนะก็จะมีคนดูอยู่เล็กน้อยใช่ไหมครับเดี๋ยวผมลองดูที่คนดูก่อนนะนะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็มีบางช่วงที่ drop ลงมานะครับแล้วก็จะมีเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะเพิ่มเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆอันนี้ก็คือว่ายอดจำนวนคนเนี่ยที่เข้าชมนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าผู้ติดตามเนี่ยเป็นยังไงเห็นไหมอันนี้ก็คือผู้ติดตามเนี่ยนะครับนะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย คนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะผมลองเลือกเวลานี่เราสามารถที่จะเลือกเวลานะได้นะว่าตอนนี้เลือกเวลาเนี่ยเป็นยังไงนะครับผมกำหนดเวลาเนี่ยอยู่ตั้งแต่วันที่ สิบแปด ก็คือวันที่ผมเนี่ยลงคลิปนี้ไปถูกไหมครับนะจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนเนี่ยก็อยู่ประมาณน่ะเก้าวันนะครับถ้าเกิดว่าเรามาดูเนี่ยผู้ติดตามผู้ติดตามเนี่ยวันแรกเห็นไหมฮะก็จะมีคนเนี่ยตามเนี่ยจากคลิปนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบ คนนะครับนะเราสามารถเข้ามาดูข้อมูลหลังบ้านได้นะทุกคนนะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่รู้ว่าเข้ายังไงเนี่ยอันนี้ฮะเราเนี่ยคลิกเข้าที่ตรง Analytics เห็นไหมนะครับ สำหรับมือใหม่นะเราคลิกที่ Analytics ปุ๊บเนี่ยนะครับนะเราก็มาที่ข้อมูลวิเคราะห์ตรงนี้โอเคไหมนะครับนะอ่าหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เป็นไงฮะมาเลือกวันที่ตรงนี้นะครับเราก็จะได้ ข้อมูลเนี่ยที่ผมมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังเนี่ยเป็นกรณีศึกษาว่าถ้าเกิดว่านะครับนะช่วงแรกๆเนี่ยเห็นไหมครับเราจะเห็นว่าผ่านไปเนี่ยเนี่ยวันที่ สิบแปด ถูกไหมครับ สิบเก้า เนี่ยนะครับก็มีคนติดตามเนี่ยเพิ่มขึ้นเห็นไหมฮะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆโอเคไหมนะครับนะซึ่งมันมีเหตุนะว่าทำไมเนี่ยนะฮะถึงมีคนติดตามเนี่ยค่อยๆเพิ่มขึ้นค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับถึงแม้ว่าเวลาผ่านไปมันก็อาจจะมี drop ลงบ้างนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆซึ่งแน่นอนครับมันก็มีแนวโน้มเหมือนกับว่าเป็นนะฮะค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเนี่ยตามกาลเวลานั่นหมายความว่ามันอาจจะมีเหตุปัจจัยบางอย่างเนี่ยที่ทำให้มันเป็นเนี่ยแบบนี้โอเคไหมครับอ่ะโอเคนะเดี๋ยวผมจะดูว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดแบบนี้เนี่ยมันเป็นเพราะอะไรนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีองค์ประกอบนะที่จะทำให้คลิปเราเนี่ยนะครับนะมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้อ่าผมจะเล่าให้ฟังนะครับสิ่งที่ผมวิเคราะห์อันนี้เนี่ยนะครับเป็นความเห็นส่วนตัวของผมนะจากการที่ผมเนี่ยทำได้แล้วก็เอามาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังนะครับเบื้องต้นก่อนเนี่ยนะผมคิดว่าปัจจัยที่หนึ่งนะครับนะก็คือเรื่องของตัวที่เรียกว่า experts นะครับ R M E R อาจจะงงๆหน่อยนะเพื่อนๆนะคำว่า expert นี่ก็คือความเชี่ยวชาญในด้านนั้นๆนะครับเช่นผมเนี่ยนะฮะเชี่ยวชาญในเรื่องของ YouTube โอเคไหมผมก็จะเล่าในสิ่งที่ผมเนี่ยเชี่ยวชาญหรือว่าผมถนัดโอเคไหมฮะแต่ถ้าเกิดใครว่าเอ้ยครูผมไม่ได้มีความรู้เลยไม่ได้มีความเชี่ยวชาญเลยแต่แต่ละคนเนี่ยนะฮะที่ทำคลิปใช่ไหมเขาก็จะมีแตกต่างกันไปนะคุณไม่จำเป็นที่จะต้องมารู้อะไรลึกๆเกี่ยวข้องกับ YouTube ของผมนะเพราะว่าผมเนี่ยนะครับนะอ่านทั้งต่างประเทศนะครับอ่านทั้งงานวิจัยนะครับนะอ่านทั้งข่าวต่างๆนะฮะมาเพื่อพวกคุณทุกคนนะที่กำลังฟังผมอยู่ตอนนี้นะครับแต่เราเนี่ยนะครับนะสามารถเอาเรื่องที่เราถนัดถูกไหมครับนะหรือว่าเอาเรื่องที่เราชอบนะครับนะหรือว่าเอาเรื่องที่มันอยู่ใกล้ตัวของเราเนี่ยนะครับเอามาเล่าก็ได้อ่ะอันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะพูดกับทุกคนนะครับนะเช่นถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยถนัดทางด้านบันเทิงนะคุณก็ไปทำบันเทิงโอเคไหมคุณถนัดทางด้าน ดี ไอ วาย ทำของเล่นประดิษฐ์สิ่งของนะครับนะคุณก็ไปทำแบบนั้นโอเคไหมคุณถนัดทางด้านเลี้ยงปลาผมก็ไม่สามารถที่จะไปนั่งแบบเลี้ยงปลากับคุณได้โอเคไหมคุณถนัดทางด้านปลูกต้นไม้นะครับคุณก็เอาเรื่องปลูกต้นไม้เนี่ยนะครับมาเล่าโอเคไหมครับนะถ้าเกิดว่าใครถนัดทางด้านไหนหรือว่ากำลังทำงานเกี่ยวข้องกับอะไรอยู่หรืออยู่ในพื้นที่ที่มีอะไรนะครับลองคอมเมนต์กันด้านล่างบอกผมก็ได้นะว่าเอ๊ะครูผมถนัดทางด้านนี้มีพื้นที่ทางด้านนี้หรือว่าชอบทางด้านนี้เนี่ยนะครับนะแม้กระทั่งทีมฟุตบอลที่เราชอบหรือของสะสมที่เรามีนะครับนะหรือพระเครื่องที่เรากำลังชอบดูอะไรประมาณนี้นะครับนะเราสามารถที่จะเอามาเอ่อเล่าได้นะครับนะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยครับยังไม่สามารถที่จะเล่าได้นะครับผมแนะนำให้เราอ่านเยอะๆดูเยอะๆนะครับนะหลังจากนั้นเนี่ยนะครับนะเราก็จะกลายเป็น expert นะครับนะซึ่งมันก็หมายถึงผู้เชี่ยวชาญนะผู้ชำนาญทางด้านนั้นนั่นเองนี่ก็คือสิ่งที่ผมคิดว่าอันที่หนึ่งเนี่ยที่ทุกคนเนี่ยควรมีนะครับอันที่สองนะครับนะคือ ผมเนี่ยนะครับนะก็เป็นนะครับพยายามที่จะไปหาอะไรใหม่ๆมานะเราเรียกมันว่าเทรนด์หรือว่าตัวกระแสนั่นเองนะครับอ่าผมก็คิดว่าอะไรที่มันเป็นในเรื่องของใหม่แล้วกันนะครับอ่าใหม่นะอะไรที่มันออกมาใหม่ๆนะครับนะหรือว่าเกิดขึ้นใหม่ๆนะครับนะเช่นเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เป็นกฎใหม่ใช่ไหมครับของ YouTube เนี่ยที่กำลังจะออกมานั่นแสดงว่าเฮ้ยมันกำลังจะเป็นเทรนด์และนะหรือว่าเราเนี่ยนะครับนะกำลังชอบเรื่องอะไรอยู่ผมคิดว่าเรื่องนั้นๆเนี่ยมันจะมีอะไรใหม่ๆเนี่ยเกิดขึ้นในทุกๆวันใช่ไหมครับนะเช่นถ้าเกิดว่าเราเนี่ยนะครับนะชอบอุปกรณ์อะไรบางอย่างถูกไหมครับนะหรือเอ่อชอบเสื้อนะเราก็จะมีเสื้อรุ่นใหม่ใช่ไหมครับนะหรือว่าเราเนี่ยนะครับนะชอบเล่นดนตรีถูกไหมครับนะมันก็จะมีเพลงใหม่ถูกไหมครับนะหรือว่าเราเนี่ยนะฮะชอบเล่นกีตาร์อ่าหรือว่าชอบเล่นอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมันจะมีของใหม่ๆเกิดขึ้นอยู่เสมอแม้กระทั่งเนี่ยเราเนี่ยชอบกินนะฮะมันก็จะมีอะไรครับของกินที่ออกมาใหม่ๆอยู่เสมอนะครับเพราะว่าผู้ผลิตเนี่ยเขาก็พัฒนาอะไรใหม่ๆออกมาเสมอโอเคไหมครับดังนั้นเนี่ยนะฮะอะไรที่มันเป็นใหม่ๆเนี่ยเราพยายามที่จะจับเทรนด์มันหน่อยนะว่าเอ๊ะเทรนด์ตอนนี้อะไรกำลังมาหรือว่ากระแสอะไรเนี่ยกำลังมานะครับเราก็เป็นนะครับเอามาทำคลิปเนี่ยก่อนใครโอเคไหมนี่ก็เป็นองค์ประกอบที่สองที่เกิดขึ้นนอกจาก Expert แล้วเนี่ยนะครับนะแล้วก็มีอะไรใหม่ๆนะครับพอมันมีอะไรออกมาใหม่ๆเนี่ยนะครับผมก็พยายามที่จะไปหาข้อมูลนะยกตัวอย่างเช่นนะครับผมก็ไปหาข้อมูลจากต่างประเทศนะซึ่งก็เป็นบล็อกนะครับนะที่เกิดขึ้นนะของทาง YouTube โดยตรงเลยนะครับซึ่งก็แน่นอนครับนะอันนี้เนี่ยเราเคยเห็นภาพนี้ที่ผมเนี่ยพยายามที่จะเอามาอธิบายว่าเอ๊ะมีผู้ติดตามเนี่ยห้าร้อยคนเนี่ยซึ่งมันเป็นเรื่องใหม่ๆเนี่ยนะครับนะผมก็เองเนี่ยก็ไปแกะไปอ่านนะครับในต่างประเทศนะแล้วก็เอามาบอกเล่าให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับทุกคนนะเราก็เป็นนะฮะสามารถที่จะเข้ามาเก็บความรู้ที่ผมเอามาย่อยนะฮะให้ทุกคนเนี่ยพยายามที่จะเข้าใจในสิ่งที่ผมกำลังจะสื่อนะครับนะซึ่งผมเนี่ยนะครับก็ไปเอาคอนเทนต์หรือว่าเนื้อหาภาษาอังกฤษนะฮะมาย่อยเป็นภาษาไทยเนี่ยให้กับเพื่อนๆนะครับซึ่งขณะเดียวกันเนี่ยมันก็จะเป็นไอเดียที่เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะไปหานะถ้าเกิดว่าใครมีความสามารถทางภาษานะครับอังกฤษอะไรเงี้ยแล้วก็ไปสามารถที่จะไปหาคอนเทนต์ต่างประเทศถูกไหมฮะหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะอะไรที่ใหม่ๆเนี่ยเราก็เอามาทำในช่องเราเนี่ยได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ก็ไม่จำเป็นนะที่ว่าจะต้องเป็นแบบต่างประเทศเสมอไปนะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยนะครับเช่นไปเข้าห้องสมุดถูกไหมฮะเป็นคอนเทนต์ภาษาไทยหรือว่าไปค้นคว้าอะไรที่เป็นเว็บของภาษาไทยอะไรที่เป็นข่าวใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เราสนใจนะครับเราก็สามารถที่จะเอามาทำเนี่ยคลิปได้นะเพราะว่ามันก็เป็นองค์ประกอบในเรื่องของเรื่องใหม่เช่นเดียวกันนะเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะกลับไปดูในคอนเทนต์ของช่องเรานะว่าเอ๊ะเรามีอะไรที่ใหม่ๆเกิดขึ้นไหมในแต่ละสัปดาห์ในแต่ละเดือนนะหลายคนบอกเอ้ยครูไม่มีคนติดตามเลยคำถามเราย้อนกลับมาดูตัวเราว่า เราเนี่ยนะครับมีอะไรใหม่ๆเนี่ยให้กับคนเนี่ยในช่องเราเนี่ยอย่างสม่ำเสมอไหมนะครับนะเราศึกษาหาความรู้เราเชี่ยวชาญเรา expert ใช่ไหมครับสองเราก็เป็นนะฮะหาความรู้ใหม่ๆนะครับหรือว่าหาไอเดียใหม่ๆหรือว่าหาคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับนะมาให้กับเพื่อนๆเนี่ยในช่องเรานะครับส่วนที่สามนะครับนะก็คือในเรื่องของการที่เราเนี่ยนะครับนะไปบอกคนอื่นบ้างนะคือไปโปรโมตตามที่ต่างๆด้วยนะนะครับอ่า โปรโมทนะครับเราเอาของเราเนี่ยนะฮะไปโปรโมทหรือว่าไปบอกคนเนี่ยตามที่ต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นองค์ประกอบที่สามนะครับส่วนตัวผมเองเนี่ยนะครับนะพอผมลงคลิปเสร็จปุ๊บนะครับผมไปบอกคนที่ไหนบ้างอ่าลองดูนะนี่ครับนะอันนี้ก็เป็นพื้นที่อีกหนึ่งพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ฟรีนะเราสามารถที่จะเข้าไปบอกคนในพันทิปด้วยว่าเอ้ยตอนนี้เนี่ยคลิปของเราเนี่ยนะครับมาแล้วนะนะครับผมก็บอกว่า YouTube นะครับเปลี่ยนกฎใหม่แล้วนะสองพันยี่สิบสามนี่มีผู้ติดตามเพียงห้าร้อยคนเนี่ยทุกคนเนี่ยที่เข้าอยู่ในพันทิปเพราะพันทิปเนี่ยก็จะเป็น community หรือว่าเป็นเว็บอันนึงเนี่ยที่เป็นแหล่งที่ผู้คนเนี่ยนะครับกำลังเข้าไปดูอยู่ใช่ไหมดังนั้นเนี่ยนะครับนะก็อาจจะมีคนเนี่ยแวะเข้ามาแล้วก็มาเห็นคลิปของผมนะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ผมคิดว่าเราเนี่ยสามารถที่จะทำได้ในองค์ประกอบดังต่อไปนี้นะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเอ้ยครูเนี่ยผมไม่ได้เข้าไปพันทิปเลยนะครับทุกวันนี้เห็นไหมมันมีช่องทางโปรโมทเยอะแยะเต็มไปหมดถูกไหมครับนะไม่ว่าจะเป็นทางเพจนะครับนะทาง Facebook กลุ่มใช่ไหมครับนะหรือแม้กระทั่งทาง TikTok นะครับหรือว่าชุมชนออฟไลน์ก็ได้นะต่างๆนะเช่นเอ้ยเราไปประชุมกับเพื่อนไปคุยกับเพื่อนแล้วก็บอกเพื่อนได้นะว่าเอ๊ะเนี่ยนะฮะเราลงคลิปใหม่ตรงนี้แล้วนะแม้กระทั่งกลุ่มไลน์เนี่ยเราก็สามารถที่จะไปนะครับนะส่งเนี่ยเข้าไปถ้าเหมือนว่าคอนเทนต์ของเราเนี่ยมันเป็นความรู้ดีๆนะดังนั้นเนี่ยนะครับองค์ประกอบสามอย่างนี่แหละนะครับนะที่ผมคิดว่ามันทำให้เนี่ยคลิปของผมเนี่ยนะครับนะจากศูนย์เนี่ยนะครับไปจนถึงพันเนี่ยภายในเวลาเนี่ยเก้าวันได้นะซึ่งในช่วงเวลาเก้าวันเนี่ยนะฮะผมก็พยายามที่จะสังเกตดูว่าเอ๊ะนะฮะเราทำอะไรบ้างในช่วงแรกๆเนี่ยเพราะว่ามันเป็นช่วงที่เอ่อประมาณแบบเวลาไม่เยอะครับประมาณเก้าวันเนี่ยกับมีคนเข้ามาติดตามเนี่ยเยอะขนาดนี้นะครับนะแสดงว่าของผมเนี่ยมันเป็นเรื่องที่หนึ่งนะครับนะที่ผมเองเนี่ยนะฮะก็เชี่ยวชาญหรือว่าถนัดทางด้าน YouTube ถูกไหมเราก็ลองดูว่าเอ๊ะเราเชี่ยวชาญเราถนัดอะไรเราชอบอะไรนะครับนะหรือว่ามีอะไรที่อยู่ใกล้ตัวเรานะครับอันที่สองนะครับนะมันเป็นเรื่องอะไรที่ใหม่ๆถูกไหมครับนะดังนั้นเนี่ยนะฮะเราอาจจะมีทำคลิปที่เป็นแบบใหม่ๆบ้างหรือว่าอะไรที่เป็นกระแสบ้างอะไรฮะซึ่งจะมีโอกาสเนี่ยให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะอันที่สามนะครับนะเราทำเสร็จปุ๊บนะครับเราก็เป็นฮะเอาไปโปรโมทนะตามกลุ่ม Facebook ที่มีคนสนใจหรือว่าตามเว็บบอร์ดต่างๆนะครับนะผมมั่นใจว่านะฮะตามเว็บต่างๆนะฮะมันจะมีเรื่องที่เราสนใจอยู่เช่นเราสนใจรถยนต์ใช่ไหมเราก็ลองไปเข้าเว็บบอร์ดรถยนต์แล้วก็เราทำคลิปเสร็จปุ๊บใช่ไหมเราก็ไปให้ความรู้เขาโอเคไหมหรือว่าตามกลุ่ม Facebook ต่างๆที่เขาเนี่ยนะฮะกำลังคุยเรื่องที่เรากำลังทำคลิปอยู่นะครับเราก็เอาคลิปตรงนี้นะฮะไปให้ความรู้เนี่ยผู้คนได้เช่นเดียวกันนะครับนี่ก็เป็นองค์ประกอบทั้งหมดเนี่ยนะฮะ สาม อย่างนะครับทุกคนนะเราลองสังเกตว่าเราเนี่ยนะครับมีองค์ประกอบเนี่ยสามอย่างนี้ไหมนะครับนะแล้วก็มีโอกาสทำให้ช่อง YouTube ของเราเนี่ยเติบโตหรือว่าทำให้คลิปของเราเนี่ยนะฮะมีโอกาสที่จะคนเนี่ยติดตามได้เนี่ยภายในเนี่ยเก้าวันเนี่ยนะฮะติดตามเป็นพันได้เลยนะครับนะถ้าเกิดว่าใครสนใจเทคนิคที่มันลึกขึ้นนะครับนะผมก็จะแนะนำคลาสหนึ่งที่ชื่อว่า YouTube Expert นะครับซึ่งตอนนี้ก็มีเพื่อนๆนะครับนะเข้ามาร่วมเรียนเนี่ยกันหลายร้อยคนนะครับต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับนะเพราะว่าผมก็จะเอาในส่วนนี้นะครับนะไปพัฒนาทีมงานนะครับนะของผมที่มีกันอยู่เนี่ยหลายๆคนนะครับซึ่งก็มีทีมงานในช่วยกันในส่วนของช่องครูยูดูแล YouTube นะครับก็พยายามที่จะเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆนะแล้วก็เอาความรู้ดีๆที่เป็นความรู้ YouTube เนี่ยนะครับนะมาฝากกับทุกคนในช่องครูยูดูแล YouTube ครับสำหรับวันนี้ผมครูยูดูแล YouTube ลาแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับมาแล้วฮะ
หากคุณชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้กดติดตามครูยูดูแล YouTube ไว้ และกดกระดิ่งแบบทั้งหมดเพื่อแจ้งเตือนความรู้ดีๆก่อนใคร